จุ่มใหญ่ครับจุ่มใหญ่ มาพบกับช่องบ่าวโจ้วิถีชีวิตอีสานครับผม จุ่มแรกแหกมัน จุ่มใหญ่จุ่มใหญ่มารุ่นกันมื้อนี้ คือเก่าครับมารุ่นกันคือเก่า จะได้จักร้อยมื้อนี้มื้อ เช้านี้ได้350 บาทครับ จุ่มหนึ่ง สองจุ่ม สามจุ่มครับ สามจุ่มใหญ่นี่ พี่จุ่มหนึ่ง สามจุ่มใหญ่กับอีกสองจุ่มเล็ก โอ้ยไฟสายกับหัวขาด ผมไปซ่อมไฟสายใหม่แล้วนี่ จุ่มใหญ่ครับจุ่มใหญ่ จุ่มนี้จุ่มใหญ่ ไฟสายกระห่างพอไฟสาย โอ้ต้องเอากลับไปซ่อมอีก จุ่มใหญ่ครับจุ่มใหญ่เอามาหกๆนี่แหละ มันชอบที่รกๆโอ้โห ขายาวมาก วันนี้เรามาได้จุ่มใหญ่เลยพี่น้อง เอาแบบนี้มันสัก2 กิโลนะครับ สงสัยเขาเก็บไปแล้วโอ้ เสียดายเสียดายจัง เสียดายจัง พี่ครับอีกจุ่มหนึ่งงามๆมันบ่แม่นจุ่มบาน บานหนึ่งสวยๆดอกเกี้ยง คน อึ๊บ เดี๋ยวจักบาทเนาะมื้อนี้คุ้มค่าย่างบ่ เห็ดไข่เขียวเห็ดไข่เขียว เห็ดไข่เขียวไม่รู้รู้แต่เห็ดของเราแล้ว โอ้สองดอกครับ สองดอกสองดอก ไข่เขียวจุ่มยักษ์ครับ จุ่มสวยๆ โอ้ย มื้อนั้นบ่ได้เบิ่งอัน เคลียร์เบิ่ง โอ้ ขอถ่ายรูปสักรูปสองรูปก่อนนะครับ เป็นหน้าปก ดอกนี้งาม งามอีหลี งามอีหลี เหยียบ กล้องก็บ่ชัดเท่าไหร่ โอเค มีบงกือกำลังจอบ เห็นบ่นี่ บงกือกำลังจอบจะไปกิน เสร็จเรียบร้อย เสร็จเราแล้ว ครับ เขาเจ้าเพิ่นเคลียร์ไว้ครับ มือผมมานี่ผมได้ทีละ เป็นอุ้มทีละ 10 ดอก นี่ออกเหลือสามดอกซ้ำ หนึ่ง สอง โอ้ย แมงกินขาหมด แมงเอียงบ่มาเจาะ เจาะ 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 เจาะขา ขี่รถมาจอดหม่องมันนะครับ แล้วก็เข้ามาหา มีอีกไหมทางนี้ หม้อแบตกะฮ้าง โอ้ย ต้องไปปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว จอดรถเข้ามาเบิ่งนี่ ท่านได้เข้ามาเบิ่งอุ้มนี่ อุ้มนี่เราต้องเข้ามาดูอุ้มนี่ โอ้ จุ่มบักอย่างใหญ่ครับท่านผู้ชม ใหญ่อีหลี ว่านี่ก็บ่เห็น เพิ่งขึ้นมามื้อนี้บ่ อยู่กันสอง สองอัน สองอัน อยู่กัน เป็นคู่กันเลย นึกหน่อยนึกใหญ่
มาปกติมันก็ถืออยู่ดอก ข่อยมาวนอยู่นั่นกักเอาโพดซะ
หลงป่า ทีมงานคุณภาพ
กำลังสูบยา
วนคักวนเนเลยก็ลงเลยหลงเลยวันนี้
ผู้พัน
วนคักโพด
นอนห่อยามานำ
ข่อยรอดอุ้มดูโพด
ว่าอุ้มหนูก็บ่ได้ข่อยก็บ่หลงเพราะว่าข่อยได้ยินเสียงรถอยู่
ไปบ่ถึกแล้วทั้งบน <laughs> อยากกลับบ้านบ่ได้
ใช่
นี่แหละ
ไปนำกันนี่นะ
ทางพวกนี้
แล้วก่อนเอาไปคู่กัน
ท่านผู้ชมครับขึ้นมาดงจิกกับปลานี่ครับ เข้าหน้าศาสตร์ ดอกแรกแหกหมานครับ ฮะ ดอกแรกแหกหมาน พอเฮ็ดปวกบ่ หมูปลาแถวนี้ก็คักรถเดี๋ยวนี้ โอ้ย เดี๋ยวจูไม่ใหญ่ครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับพอกันคลิปหน้าได้อยู่จัก200อยู่มื้อนี้ นี่โลละ300อันนี้ถุงละ30 บาท พอกัน EP หน้าเด้อสวัสดีครับ
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
Grew up in a place where they told you what to chase,
Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life.
told you how to run the race.
I'm crazy, I'm mad, doing no cap.
Every move was on the page, but I didn't like their way.
Only God wants you, better go live it up.
Had to fight and misbehave,
Cash in the bag, stadium packed.
had to find a way to change, had to live to find my way.
Baby, I'm bad.
Yo.
Baby, I'm bad.
Caught up in a daydream, I keep my mind up there almost daily.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
So I pass time, no opinions, safely. So I understand what I want in this place, see, 'cause everybody wanna
I ain't gonna take that, stay back, I'll be